สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ ฟีลเลอร์เกจ นะคะ หน้าตาอย่างนี้ เป็นเครื่องมือที่ใช้เช็คความหนาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
Lady Engineer
เครื่องมือในวันนี้นะคะ ก็คือตัว ฟีลเลอร์เกจ ค่ะ เป็นเครื่องมือที่ใช้เช็คความหนานะคะ จะทำจากเหล็กอบชุบแข็งนะคะ มีลักษณะเป็นแผ่นบางเรียบ มีหลายๆแผ่นรวมกันอยู่ในหนึ่งชุดนะคะ ที่ปลายมักจะมีลักษณะเรียวหรือโค้งเพื่อความสะดวกในการใช้งานนะคะ ในเครื่องมือหนึ่งชิ้นจะมีแผ่นที่มีความหนาไม่เท่ากันนะคะ แล้วแต่ละแผ่นเนี่ยจะมีตัวเลขระบุเอาไว้บนแผ่นนั้นๆ จะเป็นค่าความหนาของแต่ละแผ่นค่ะ โดยปกติก็จะมีเป็นหน่วยมิลลิเมตร แล้วก็หน่วยนิ้วนะคะ จากตัวอย่างที่แสดงนี้คือจะเป็นหน่วยมิลลิเมตรนะคะ แผ่นนี้ก็คือความหนา ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร ศูนย์จุดศูนย์สาม มิลลิเมตร ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด มิลลิเมตร ศูนย์จุดศูนย์แปด มิลลิเมตร ศูนย์จุดหนึ่งห้า มิลลิเมตร ศูนย์จุดสองศูนย์ ศูนย์จุดสามศูนย์ แล้วก็ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ ตัวที่แอดมินถือนี้นะคะ จะเป็น ฟีลเลอร์เกจ ที่มีความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็มีช่วงการวัดจำนวนแผ่นไม่มากนะคะ สอง สี่ หก ชุดนี้มี แปด แผ่นค่ะ ตัวนี้กางออกมาให้ดูเรียบร้อยแล้ว จะเป็นโมเดล สามเก้าศูนย์ เอ็ม ของ Moore and Wright นะคะ จะเขียนบอกไว้ว่าเป็นหน่วยมิลลิเมตร เซตนี้ก็จะมีความยาวของแผ่นอยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิเมตรเหมือนกันนะคะ แต่ว่าความหนาของแต่ละแผ่นจะมีหลากหลายมากกว่าในเซตนี้นะคะ นับได้ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบ แผ่นนะคะ แต่ละแผ่นก็จะมีความหนาระบุไว้ บนแผ่นนั้นๆเลย เป็นลักษณะนี้ค่ะ ก็ เก็บรวบเข้ามา แบบนี้ได้ เป็นลักษณะนี้ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น ฟีลเลอร์เกจ ที่มีความยาวของใบอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรค่ะ สิบสาม ใบค่ะ ชุดนี้ ก็จะมีตัวเลขบอก บนแต่ละแผ่นเช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็จะเป็นโมเดล สามเก้าสี่ เอ็ม ค่ะ ส่วนตัวนี้ โมเดล สามเก้าแปด เอ็ม นะคะ ยี่ห้อ Moore and Wright หน่วยเป็นมิลลิเมตรค่ะ เราสามารถใช้นิ้วดันตรงสลักตรงนี้เพื่อให้ แผ่นเหล็กคลายออกมาอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นความยาว สามร้อย มิลลิเมตรค่ะ ทุกตัวเป็น feeler gauge ทั้งหมดเลยนะคะ จะมีหลากหลายรุ่นขึ้นอยู่กับความยาวแล้วก็จำนวนแผ่นของในแต่ละเซตนะคะ ว่ามีช่วง ความหนาเท่าไหร่บ้าง เราก็สามารถนำไปเลือกใช้นะคะ ให้เหมาะกับการใช้งานของเราค่ะ ก่อนอื่นเรามาฝึกสังเกตความรู้สึกเมื่อใช้ feeler gauge ก่อนนะคะ แอดมินตั้งค่าไมโครมิเตอร์ไว้ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า มิลลิเมตร แล้วก็นำแผ่น feeler gauge ที่มีความหนา ศูนย์จุดหนึ่งห้า มิลลิเมตร มาสอดเข้าไปในช่องว่าง แล้วก็เลื่อนแผ่นไปมาเพื่อสังเกตความฝืดและจดจำความรู้สึกนี้ไว้ค่ะ นี่เป็นตัวอย่างการตั้งระยะช่องว่างของหัวเทียนด้วย feeler gauge นะคะ ใช้ค้อนตีแล้วก็ใช้ feeler gauge เป็นตัวเช็คความหนาของช่องว่าง ก็จะต้องใช้ความรู้สึกหรือสัมผัส ถึงความฝืดที่พอดีของช่องว่างค่ะ ก็ตีแล้วก็เช็คระยะไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือได้ระยะแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางแอดมินต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปจากทางต่างประเทศด้วยนะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานค่ะ ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ หรือท่านผู้ชมนะคะ มีเครื่องมือตัว ฟีลเลอร์เกจ นี้ใช้งานอยู่นะคะ สามารถส่งภาพหรือว่าส่งข้อมูลตัวอย่างการใช้งานมาให้แอดมินได้นะคะ แอดมินยินดีขอรับบริจาคค่ะ แล้วก็หวังว่านะคะ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมนะคะ ไม่มากก็น้อยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เลดี้เอนจิเนียร์
เครื่องมือที่จะรีวิววันนี้นะคะ เป็นเครื่องวัดองศาวัดระดับแบบดิจิตอลนะคะ ตัวนี้จะเป็นโมเดล MW ห้าแปดศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ แพ็กเกจจะเป็นกล่องกระดาษ ด้านในก็จะมีกระเป๋านะคะ จะมีตัวเครื่องมือ ใบรับรองจากผู้ผลิต คู่มือการใช้งานค่ะ ที่ตัวเครื่องมือนะคะ เป็นหน้าจอดิจิตอลค่ะ ด้านหลังจะมีที่ใส่ฐานนะคะ จะใช้เป็นแบตเตอรี่อัลคาไลน์ เก้าโวลต์ก้อนสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้แอบใส่ไปก่อนแล้ว ปิดฝา เพื่อให้เห็นชัดเจนนะคะ ขออนุญาตหยิบเครื่องมือขึ้นมาอธิบายใกล้ๆนะคะ ปุ่มแรกนะคะจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องค่ะ จะมีคำว่า level อยู่ เมื่อกดก็จะมีตัวเลขขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีคำว่า level อยู่ที่มุมบนด้านซ้ายนะคะ สัญลักษณ์จะเป็นองศาแบบนี้นะคะ จะสังเกตว่าจะมี ลูกศรอยู่ ด้านข้าง อันนี้ชี้ขึ้น อันนี้ชี้ลง ความหมายก็คือ ด้านขวานะคะ ระดับอยู่สูงกว่าทางด้านซ้ายนะคะ ตอนนี้ระดับต่างกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุด อ่า หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ องศานะคะ มือไม่นิ่งนะคะ ก็ ค่ามุมก็จะ วิ่งไปเรื่อยๆตามระดับความเอียงนะคะ ถ้าเราเอียงมาทางนี้ก็จะสังเกตว่า ลูกศร จะกลับด้านนะคะ ตอนนี้ด้านซ้ายสูงกว่าด้านขวา สัญลักษณ์ของลูกศรก็จะเป็น ชี้ขึ้น ด้านซ้ายชี้ลงด้านขวานะคะ ปุ่มฟังก์ชันปุ่มที่สองนะคะ จะเขียนว่า tilt เปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเรากด สัญลักษณ์ ที่เป็นองศาจะเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะคะ เปอร์เซ็นต์นี้จะ บอกระดับความเอียง จากระดับศูนย์ ถึง สี่สิบห้า องศานะคะ การออกจากฟังก์ชันเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็กด ปุ่มเดิมซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ สัญลักษณ์ก็จะเปลี่ยนเป็นวงกลมหรือองศาปกติค่ะ ปุ่มที่สามคือปุ่ม Hold นะคะ ก็คือ เป็นปุ่มที่จะ ค้างค่าหรือหยุดหน้าจอไว้นะคะ เมื่อเรากด ตัวเลขก็จะไม่วิ่งแล้ว จะมี คำว่า Hold อยู่บนหน้าจอขึ้นมานะคะ เราก็สามารถนำเครื่องมือออกมา ดูค่าตัวเลขหรือค่าองศาได้ กด Hold อีกหนึ่งครั้งเพื่อยกเลิกค่ะ ก็จะเข้าสู่โหมดวัดมุมปกติค่ะ แบบเปอร์เซ็นต์หรือ ทิวนี้นะคะ สามารถใช้ฟังก์ชัน Hold ได้เหมือนกัน กด Hold อีกครั้งเพื่อยกเลิก กดทิวเพื่อออกจากฟังก์ชัน ปุ่มถัดไปนะคะ ปุ่มที่เขียนว่า Bevel ตัวนี้จะเปรียบเสมือนการเซตศูนย์ สมมติว่าเราเอียงมาระดับนี้ กด Bevel นะคะ คำว่า Level มุมบนด้านซ้ายจะหายไป เมื่อเราเอียงเครื่องมือตัวเลขก็จะวิ่งไป จะเป็นค่ามุมอ้างอิงจากจุดที่เรากด Bevel ไว้นะคะ ว่าเอียงจากเดิมไปอีกกี่องศา กดอีกครั้งก็จะเป็นการเซตศูนย์ใหม่นะคะ วัดค่า อ่านค่า กดเพื่อเซตศูนย์ วัดค่า อ่านค่าไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ การออกจากฟังก์ชันนี้ก็คือจะต้องกด Level ค่ะ แล้วก็เปิดเครื่องใหม่ ปุ่มสุดท้ายนะคะ จะเขียนว่าเลเซอร์ค่ะ ก็จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการเปิดปิดแสงเลเซอร์ค่ะ รุ่นนี้จะมีไฟเลเซอร์สีแดงมาให้นะคะ เราจะลองกดนะคะ นี่จะใช้มาร์กตำแหน่งนะคะ ให้ได้ระดับเดียวกัน นี่ค่ะ กดอีกครั้งเพื่อปิดแสงเลเซอร์ค่ะ การใช้งานแสงเลเซอร์นี้ต้องระมัดระวังอย่าให้แสงเข้าตา หรือโดนผิวหนังนะคะ อาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ เครื่องมือตัวนี้นะคะจะมีแถบแม่เหล็กอยู่ด้านล่างนะคะ สามารถนำไปยึดติดกับเครื่องจักรหรือโลหะได้ค่ะ ค่ะ วิธีการใช้เครื่องมือไม่ยากเลยนะคะ แต่ว่าเราจะละเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่าการเซตระดับของเครื่องจักรให้ได้ระนาบหรือได้ศูนย์ ขาทั้งสี่ขาให้ ตั้งอยู่ในระดับเดียวกัน มีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่า เครื่องจักร ตั้งเอียงนะคะ การรับแรงของ ของเครื่องจักรเนี่ยก็จะไม่เท่ากัน ทำให้ชิ้นส่วน บางที่เนี่ย สึกหรอเร็วกว่าปกติ ทำให้เครื่องชำรุดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะต้องให้ความสำคัญกับจุดนี้ แล้วก็นำเครื่องมือนี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบรีวิวการใช้เครื่องมือไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บาย